ปราโมทย์ สันหลีกับ เจ้าของ ศูนย์เครือข่ายศพกของอำเภอละงูครับ อยู่บ้านกวนสนายหมู่1ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับมีโครวมทั้งหมดก็14ตัวครับแล้วจะเป็น ขุนใหญ่แบบขุนก็7ตัว แต่ ถ้าสายมือก็เป็นประเภทงัวเมียก็จำนวน10ตัว แล้วก็ <coughs> มีแพะจำนวน24ตัวครับแล้วก็ไก่พื้นเมือง ประมาณ50ตัวแต่ไก่ไข่20ตัวครับ ซึ่งพอเกิดลูกมาผมจะเอาไปคุ้นทางฝั่งนู้นแล้วก็ เลือกจากนั้นก็ผมก็ ถ้าว่าไก่มาก็ถือขายกับผมได้จัดขายจำหน่ายไปมั่งเลยครับสำหรับอาหารกับอาหารเดี๋ยวผมจ่ายครับผมจ่ายยาเนี่ยเปี้ยบักจองแล้วก็ฟางเอง ผมจะให้กินแล้วก็ <coughs> เปี้ยมักกับหลังจากผมให้วัวได้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมที่เหลือครับผมจะมามักใส่ถังไว้เก็บไว้กินเวลานั้นงัวก็จะได้กินได้กับเป็นยาเนี่ยเปี้ยมักของผม ทั้งแหงผมจะเอาใส่ซอไปใส่หนักข้าวใส่ส่วนยางใส่ปาล์ม ครับ เหยียบซี่ตัวครับเป็นเหยียบซี่ตัวแล้วครับผมจะใช้อาหารยาที่ผมมักไว้แล้วก็ยานี่เปียกับที่ผมได้ปลูกไว้กับผมจ่ายให้มันกินกับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแพะ <coughs> ตัวเมียก็ทั้งหมด10 11แม่ครับ ดำเนินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับผมจะปลูกบวบปลูกเครือปลูกไรปะนี้ครับ แล้วก็ผมจะใช้มูล งัวมูลแพะมูลสัตว์นี้เอามาใช้กับผมจะใช้ประโยชน์ ในการใช้นี้คือผมจะใช้พวกมูลนี้เอาจะมาใช้โบบวบโบทั่วพลูโบเครือ